ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างพาต้าครับอยู่หน้าห้างเลยอาจารย์ ครับผม
โอเคค่ะ
หน้าห้างครับ
ครับผมหน้าห้างเลยนะฮะ จะมี
เยี่ยมมาก
กลับมาถิ่นเดิมกลับมาถิ่นเดิมกลับมาถิ่นเดิม
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม
perfect perfect perfect
ครับโอเค
ย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีสี่สิบปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่ คนจะแน่นมาก เดินนี่แบบต้องโอ้โหเบียดกันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยุคเรานะ เรียนมาอยู่บ้าง ก็เรียนเชิญ ครับอาจารย์ต้องมาแมนก่อน ครับแล้วก็อาจารย์เป็น ครับโอ้ยมันเกลียดไอ้นี่ได้ดูทุกโชว์ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ครับ
นะครับดาวรุ่งครับของวงการมายากลซึ่งกำลังมาแรงมากๆครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะครับ ก็เหมือนกับ เมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับพวกเราก็จะมาแสดงอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับแล้วก็มันจะมีประวัติย้อนหลังไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีการจัดประกวดมายากลชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับขึ้นที่นี่ที่ห้างพาต้าแห่งนี้นะครับผู้ที่จัด ในปีนั้นนะครับเป็นประธานการจัดงานก็คือพี่แมนดรแมนนี่นะครับ แล้วก็ผลการประกวดนะครับในปีนั้น หนังสือพิมพ์ก็ลงกันทุกฉบับ ผู้ที่ได้รับรางวัลแชมป์ประเทศไทยก็คือ อาจารย์ฟิลิปนี่นะครับเป็นแชมป์ประเทศไทย
ครับนี่ครับเป็นแชมป์นะครับนะฮะ
แชมป์แชมป์ประเทศไทยคนแรกมายากลคนแรก แล้วส่วนรองอันดับที่หนึ่งก็คือผมนะผมนะนี่
ก็นอกจากห่างหายไปเป็น ของโรคระบาดนะคะโควิดก็หลายปีนะคะก็ไม่ได้มาเล่นที่นี่นะคะพอดีซูเปอร์แมนก็ เป็นสามีนะคะก็เสียชีวิตไปประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะก็เลยสานต่อนะคะเป็นคณะซูเปอร์เกิร์ลเป็นมายากลหญิงนะคะทั้งหมดเลยนะคะก็สานต่อกันไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับทุกท่าน
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องย่อๆคร่าวๆให้ฟังนะครับ นะครับนี่คือเป็น อดีตนะครับ เป็นสถาบันของการเรียนรู้ของวงการมายากล ในอนาคต เราจะมีการจัดการประกวดมายากลชิงแชมป์ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ อยากให้พี่แมนอาจารย์ปริ้นนะครับ ดำเนินงานกับเรื่องนี้ นะเราอาจจะขอการสนับสนุนจากทางห้างพาต้าอีกครั้ง ขอความอนุเคราะห์ครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับทางห้างพาต้านะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ กับนักมายากลนะครับทุกท่านได้มาเป็นเกียรติในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามาเยี่ยมถิ่นเก่าที่เดิมห้างพาต้าพาต้าซูนะครับ ที่นี้เราถือว่า เราพวกนักมายากลถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยของ ของนักมายากลนะครับทุกคนต้องผ่านจากที่นี่ <laughs> อ่า เป็นห้างที่ดังที่สุดดังที่สุดยุคนั้นอ่า
ช่วงนั้นมันจะมีที่ว่าดึงดูดคนก็มี คิงคอง
อ่า
ลิกแก้ว
แล้วก็โจ
ลครลิงแล้วก็มายากล
เอ่อ
อันนี้รุ่นรุ่นรุ่นต่อจากผม ต่อจากผมเพราะคนที่ผมได้ที่เขาได้ได้ยินว่ามีอยู่ปากใต้ใช่ไหม ทั้งวันนี้อยู่ไม่แน่ใจ
ไปอยู่ไปอยู่เป็นเพื่อนไหมล่ะ อยู่เป็น
ทีนี้จะพามาดูกอริลลาตัวจริงไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม อยู่ในกรงนู่นไปดูกอริลลา
สี่สามสองโอเค
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับ
ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
อยู่หน้ากรงกอริลลาครับเออ
ตรงคิงคองกอริลลา
คิงคองกอริลลา
ตัวนี้เป็นตัวเล็ก
เล็ก
ตัวตัวเมียซึ่งแต่ก่อนนี้มีสองตัวนะ
ได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะตัวแรกที่ดังมากเลยนะ
ยุคเรา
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 ชื่อปวาน่า ยุคเราปวาน่าแล้วต่อมาก็ยุคเราเช่นกันก็จะมีตัวนี้มาคู่กัน
ต่อหน้า อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาก็จะเอามาให้ผสมพันธุ์กัน
แล้วปรากฏว่า จะให้ผสมพันธุ์
เรา
แต่ไม่ติดไม่ติดลูก
แต่ไม่ติด
แล้วตอนหลังมาตัวนั้นก็ตายไป
ปาวนา
ก็อาปวาน่าตายไปเหลือตัวนี้รู้สึกเขาจะตั้งชื่อว่าบัวน้อย
บัวเนา
บัวน้อย
มันยากกับบัวขาวป่ะ
ไม่ใช่บัวขาว ก็มาดูกันนะครับที่พาต้าแล้วนอกจากคิงคองเนี่ยนะ ด้านหลังนี่นะฮะผมจะให้ดูว่า มีหนูยักษ์หนูเนี่ยตัวเท่ากับตัวใหญ่กว่าสุนัขหนูยักษ์หนูยักษ์
ไปดูกันดีกว่า
ไปดูกันดีกว่า
อ่า
ตัวใหญ่กว่าสุนัขอีกนะครับหนูยักษ์เนี่ย
ยักษ์
นะครับอยู่ด้านหลังเนี่ย
อ่าแล้ว ภาษาจริงๆก็คือ
ซึ่งซึ่งเพิ่งมาไม่กี่วันนี้เองนะครับหนูยักษ์เนี่ย
ภาษาอะไรเขาเรียกว่า
ภาษาจริงๆก็คือคัมภีบาร่า
คาปิบาร่า
คัมภีบาร่า
ถ้าภาษาไทยเรียกว่ากะปิปลาร้า
คัมภีบาร่า
กะปิปลาร้า
กะปิปลาร้า กะปิกับปลาร้า
กะปิกับปลาร้า แต่แต่หนูยักษ์นี่น่าดูมากผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะ
นะ อ่า
หนูอะไรจะตัวใหญ่กว่าหมา
ยุคแรกๆคุณจำได้ไหม อุลังอุตังรุ่นเราอ่ะที่ถ่ายรูปตรงตรงโน้นอ่ะ เชื่องเชื่องอ่ะ จารุณีกับทุนอ่ะ
อ๋อ
อย่าไปจับอย่าไปแตะต้องมันนะ จะคว้าเข้าไป
หนึ่ง สอง โอ้ย ที่แสนสวยของเราชื่อของเขาน้องเอเลี่ยนลุกขึ้นยืนโชว์ตัวเลยค่ะ
เป็นไงครับ ดูสวยกันไหมคะ
เอ เลี่ยนเอเลี่ยนสวัสดีนะ
อ่า แบบสวยงามครับ
ไอ้เทียมพอแล้วพอ ยังไม่ได้ส่งนะ
โอ้ แม่ เอาครับตอนนี้ โอ้ย มันจะไปล็อกขนาดนั้น นี่ครับตัวจริงก็เสียงจริงครับโอ้โหรู้หน้าที่จริงเลย บอกสบายมาก มันง่ายครับ ยกขอวัดระยะครับยก สามวันก็ผ่านไป ครับ
เรียนโดด
เงี้ยว สบายกว่ากันเยอะ
หนูเก่งไหมคะ ขอเสียง
ครับ
นี่
ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลค่ะ
Miss, taga diin ka?
D J Zaldi, Mini Sound, astig na may dating pa.
One, two, one, two, three, let's one, two, three, let's go.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it.
ยังเรียกนางฟ้ามายากลนะคะ
Cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, lock it, fill it, call it, find it, view it, code it, jump and lock it, surf it.